จ้ามื้อนี้มาแกงหน่อไม้จ้า อันนี้ เครื่องอันสิใส่น้ำยะนางกับข้าวเบื่อตำแล้วจ้า เครื่องแกงเห็ดเข็มหมักบวบโอ้ตันทางแล้ว เออซื้อไหนเนี่ยโอ้เอามาใส่นี่โอ้น้ำน้อยเนาะใส่เห็ดก่อนใส่เครื่องเข้าไปน้ำบ่ทันเดือดหรอกเอาใส่ก่อนมามาใส่นี่โอ้น้ำหน่อยเติมน้ำก่อนเอาเห็นพี่เออเห็นเนี่ยเดี๋ยวสิปรุงเครื่องก่อนใส่รสดีน้ำบ่ทันได้เดือดหรอกปรุงก่อนแหละใส่ปลาร้าใส่ปลาร้านัวๆจ้าโอ้เสียงรถหม้อฟดแล้วจ้าซีมเรียบร้อยแล้วอันนี้ผักใส่ผักขาหน่อยหนึ่งอันนี้ผักนางตูจ้าเอาผักขาลงใส่ก่อนแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้เออเดี๋ยวป้าลุงว่าอะไรยินแต่เสียงน้องพอดน้องพอดเนี่ยอีกแอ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 กอยู่ผักนางตูลงเลยจ้าโอ้กลิ่นหอมหุ่นหวยขึ้นมาบาดนี่อ่ะนี่สดแกงหน่อไม้อ่อนๆเด้อจ้าเสียงเล็กน้อยเพิ่นดินอยู่หน้าบ้านเด้อจ้าพี่น้องแกงหน่อไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องมาเลยกินร้อนๆเพิ่นน่ะอายทวนๆเอ้ยผักกับเฮาผักเกษตรน้ำเด้อจ้านี่ผักเกษตรน้ำผักก็สิมีแต่ซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้อองก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย